สวัสดีค่ะ เจอกับครูเปิ้ลอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเริ่มเรื่องโจทย์ปัญหากันนะคะ โจทย์ปัญหาของเรื่องอะไรคะ เราเรียนกันอยู่ โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับการวัดความยาวนะคะ เราเริ่มจากการวัดความยาวก่อนนะคะ อ่าน้องมาดูตัวอย่างเลยค่ะ โจทย์ให้มาว่าผ้าชิ้นหนึ่งยาวสี่เมตรแปดสิบห้าเซนติเมตร ซื้อมาเพิ่มอีกหนึ่งเมตรยี่สิบห้าเซนติเมตรผ้าทั้งหมดยาวกี่เมตรกี่เซนติเมตร จำวิธีการแก้โจทย์ปัญหาได้ไหมคะ การแก้โจทย์ปัญหามีกี่ขั้น จำได้ไหมเอ่ย มีทั้งหมด สี่ขั้นค่ะ เรามาดูขั้นที่หนึ่งก่อนนะคะ ขั้นที่หนึ่งคือขั้นทำความเข้าใจโจทย์ น้องดูตามครูไปเลยนะคะ โจทย์กำหนดอะไรให้เรา โจทย์กำหนดอะไรคะ โจทย์กำหนดว่าผ้าชิ้นหนึ่งยาวสี่เซนติเมตร ขอโทษค่ะ สี่เมตรแปดสิบห้าเซนติเมตรซื้อมาเพิ่มอีกหนึ่งเมตรยี่สิบห้าเซนติเมตร แล้วโจทย์ถามอะไรเราคะ ถามว่า ถามว่าผ้าทั้งหมดยาวกี่เมตร กี่เซนติเมตร อันนี้ อ่า รู้สิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ รู้สิ่งที่โจทย์ถามแล้ว ไปขั้นที่สองเลยค่ะ ขั้นที่สองคือขั้นอะไรคะ ขั้นที่สองจำได้ไหมคะ ขั้นที่สองคือ การวางแผนค่ะ วางแผนก็คือคิดหาวิธีหาคำตอบนะคะเรามาดูซิเราจะใช้วิธีการไหน อ่า ดูจากรูปภาพที่ครูให้มาเลยค่ะ อันนี้นะคะ สีเหลืองคือ ความยาวของผ้าชิ้นแรก เห็นไหมคะ แล้วซื้อมาเพิ่มเป็นสีเขียว ถามความยาวของผ้าทั้งหมด เอามันมาทำไงกันคะ เอามันมาทำไงกันคะ ถึงจะเป็นผ้าทั้งหมด เอามันมา รวมกันค่ะ รวมกันใช้วิธีการบวกนะคะ อ่ะ เรารู้แล้วว่าเราใช้การบวก ต่อไปขั้นที่สามคือ ขั้นลงมือทำ น้องมาดูขั้นลงมือทำนะคะ ขั้นลงมือทำใช้การบวก มันมีสองหน่วย เห็นไหมคะ หน่วยเมตรกับหน่วยเซนติเมตร หนูก็ต้องแยกหน่วยเป็นสองหน่วยนะคะ เป็นหน่วยเมตรและเซนติเมตร มาเริ่มบรรทัดแรกเลยค่ะ ผ้าชิ้นหนึ่งยาวสี่เมตรแปดสิบห้าเซนติเมตร บวกด้วย ซื้อมาเพิ่มอีก เห็นไหมคะ หนึ่งเมตรยี่สิบห้าเซนติเมตร เราหาความยาวของผ้าทั้งหมด อ่า น้องดูนะคะ ก็เอาแต่ละหน่วยมาบวกกัน หน่วยเซนติเมตรบวกหน่วยเซนติเมตรนะคะ หน่วยเมตรก็บวกกับหน่วยเมตร แต่เวลาเราเอามาตอบ น้องดู อ่า ครูมีหรือผ้าทั้งหมดยาวหกเมตรสิบเซนติเมตร ทำไมข้างบนตอนเราบวกได้ห้าเมตรหนึ่งร้อยสิบเซนติเมตร แต่พอมาตอบเราบอกหกเมตรสิบเซนติเมตร เพราะอะไรคะ เพราะหนึ่งร้อยเซนติเมตรมันเท่ากับหนึ่งเมตร เห็นไหมคะ มันเกินหนึ่งร้อยเซนติเมตร ถ้าเกินหนึ่งร้อยเมื่อไหร่เราต้องเปลี่ยนเป็นหน่วยใหญ่เป็นหน่วยเมตร ใช่ไหมคะ เราก็เปลี่ยนจากหนึ่งร้อยเซนติเมตรมาบวกเพิ่มอีกหนึ่งเมตร ก็จะได้หกเมตร ข้างหลังตัดมาแล้วหนึ่งร้อยเซนติเมตร ก็เหลือสิบเซนติเมตรนะคะ สรุป ผ้าทั้งหมดยาวหกเมตรสิบเซนติเมตร อ่ะ ข้อแรกอาจจะยังไม่คล่อง น้องไปดูข้อถัดไปนะคะ เดี๋ยวน้องก็จะได้นะคะ อ่ะ น้องมาดูขั้นตรวจสอบก่อนนะคะ ก่อนอื่น ความยาวของผ้า น้องดูนะ เขาบอกว่าความยาวของผ้าเมื่อกี้คำตอบที่ได้คือหกเมตรสิบเซนติเมตร ความยาวของผ้าทั้งหมดมันต้องยาวกว่าความยาวของผ้าชิ้นใดชิ้นหนึ่งใช่ไหม มันต้องยาวกว่าแน่ๆ เพราะใช้การบวก อ่ะ ถ้าได้หกเมตรสิบเซนติเมตร มันยาวกว่าผ้าชิ้นใดชิ้นหนึ่ง อาจจะยาวกว่าผ้าทั้งสองชิ้นเลยก็ได้ สรุปว่าคำตอบเราน่าจะถูกต้อง แต่ ถ้าจะให้ชัวร์น้องมาดูนะคะ ทำไมเขาถึงบอกว่าน่าจะถูกต้อง เพราะมันยาวกว่าหนึ่งเมตรยี่สิบห้าเซนติเมตรและยาวกว่าสี่เมตรแปดสิบห้าเซนติเมตร เห็นไหมคะ อ่า ไปดูข้อถัดไปนะคะ สนามหญ้าแห่งหนึ่งมีความกว้าง สิบแปด เมตรหกสิบเซนติเมตร และยาว ยี่สิบหก เมตรเจ็ดสิบห้าเซนติเมตร สนามหญ้าแห่งนี้มีความยาวกว่าความกว้างเท่าไหร่ อ่า สนามหญ้าแห่งหนึ่งมีความกว้าง กว้างนะคะ กว้างก่อนนะ แล้วค่อยยาวทีหลังนะคะ อ่าน้องดูใหม่นะ สนามหญ้าแห่งหนึ่งมีความกว้าง สิบแปด เมตรหกสิบ เซนติเมตร และยาว ยี่สิบหก เมตรเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร สนามหญ้าแห่งนี้มีความยาวยาวกว่าความกว้างเท่าไหร่ ยาวกว่ากันเท่าไหร่ หาความต่างใช้ ลองดูนะคะ มาดูขั้นแรกก่อนนะ ใช้วิธีการไหนดูไว้นะคะ มาดูขั้นแรก โจทย์กำหนดอะไรให้เรา สิ่งที่โจทย์กำหนดให้คือสองประโยคแรกใช่ไหม สนามหญ้าแห่งหนึ่งมีความกว้าง สิบแปด เมตรหกสิบ เซนติเมตร และยาว ยี่สิบหก เมตรเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร โจทย์ถามอะไรเรา สิ่งที่โจทย์ถามส่วนใหญ่จะอยู่ประโยคสุดท้ายท้ายสุดเลยค่ะ สนามหญ้าแห่งนี้มีความยาวยาวกว่าความกว้างเท่าไหร่ ไปดูว่าเราจะใช้วิธีการไหนในขั้นวางแผน ขั้นวางแผนเราจะใช้วิธีการไหน ลองดูนะคะ อ่ะ อันนี้ คือสนามหญ้า อ่ะ สีเขียวๆนี่คือสนามหญ้านะคะ ความกว้าง เห็นไหมคะ กว้าง สิบแปด เมตรหกสิบ เซนติเมตร ยาว ยี่สิบหก เมตรเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร หาว่า มันยาวกว่ากันเท่าไหร่ ใช้ น้องดูนะคะ คาดคะเนเห็นไหมนี่ ถ้าความยาวทั้งหมดเป็นเท่านี้ ความกว้างกับความยาวแยกกันเป็นเท่านี้ เห็นไหมคะ แสดงว่าหาส่วนต่างเห็นไหมหาส่วนต่างดูจากรูปนะคะหาส่วนต่างเราต้องใช้วิธีอะไรคะหาส่วนต่าง หาความต่างใช้การลบ มาดูขั้นลงมือทำกันค่ะ แยกหน่วยเหมือนเดิมเลยค่ะมันมีสองหน่วยหนูต้องแยกหน่วยนะคะหนูอย่าเอาไปเขียนรวมกันนะคะมีสองหน่วยแยกหน่วยค่ะความยาวสนามหญ้ายี่สิบหก เมตรเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรใส่ให้ตรงหน่วยนะคะ ประโยคถัดไปค่ะความกว้างสิบแปด เมตรหกสิบเซนติเมตรเห็นไหมคะแยกให้ดีนะคะลบด้านหลังลบกันเหลือ เท่าไหร่คะสิบห้าด้านหน้าลบกันล่ะคะเหลือเท่าไหร่คะ เหลือเท่าไหร่คะ แปดอ่าแสดงว่าสนามหญ้าแห่งนี้มีความยาวยาวกว่าความกว้างแปดเมตรสิบห้าเซนติเมตรอ่าไปดูขั้นถัดไปค่ะ ขั้นถัดไปคือการตรวจสอบของเราดูนะคะดูความสมเหตุสมผลสิ นำความกว้างของสนามหญ้ามาบวกด้วยความยาวของสนามหญ้าที่ยาวกว่าความกว้างก็จะได้เท่ากับความยาวของสนามหญ้า ใช่ไหมคะน้องลองเอามาบวกดูอ่ะบวกแล้วเห็นไหมได้เท่ากับความยาวของสนามหญ้าที่โจทย์กำหนดให้มาเลยแสดงว่าคำตอบข้อนี้ของเราเป็นไงคะ ถูกต้องนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเรื่องโจทย์ปัญหานะคะขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณค่ะ